ฮัลโหลทุกคนวันนี้Nui Gril Channel พามางานกาชาดนี่ มาถึงก็มาโซนสวนสนุกเลยนะ มีทั้งปาโป่งยิงปืน ไปปาโป่งมาได้ตั้งสองตัวเนี่ย เดินเดินกันต่อไม่รู้จะไปทางซ้ายหรือทางขวา เพราะว่าของกินคือเยอะมากๆ แล้วก็วาร์ปมาเดินมาเรื่อยๆ เจอบูธโอวัลตินเขามีแก้วให้สะสมตั้งสามลายเนี่ย ไปถึงไม่มีคิวเลยเป็นงงมากก็คือได้คิวเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะอยู่ในโซนพวกติดกับสวนสนุกเวทีการแสดงจุดแสดงดนตรีนะคะแล้วก็เดินต่อไปเดินเดินเดินไปเรื่อยเจอโครงการทหารพันธุ์ดีไก่เบตง แพะนะคะ แพะบอกอย่ามาแย่งของฉันฉันกำลังกินอร่อย น้องตัวเล็กน่ารักมาก ไปต่อกันที่กองทัพเรือไปตักไข่เสี่ยงโชคกัน มาช่วงสี่ห้าโมงเย็นนะคะ แสงบรรยากาศกำลังดีเลย แล้วก็มาโผล่ที่สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยก็มีดนตรีมีร้องรำทำเพลงตักไข่ พี่ๆตำรวจกำลังเต้นนะคะ สมาคมแม่บ้านตำรวจมาที่กระทรวงมหาดไทยนะคะ เราจะไปสอยผีเสื้อเสี่ยงโชค ข้างในเขาก็มีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับกาชาดด้วยนะคะ ท้องร้องแล้วเรามาหาของกินกันเริ่มที่ร้านคอนดอกไส้กรอกไก่และชีส ใครหิวมาโซนนี้ก็คืออิ่มแน่นอนมีมากระลอง ห้า บาทด้วย ใครที่ยังไม่ได้มางานกาชาดก็มาได้นะ วันที่ สิบแปด ธันวาวันสุดท้ายแล้ว กลางคืนเขามีจัดไฟด้วยถ่ายรูปออกมาสวยมากๆเลย และนี่ก็คือของรางวัลที่เราได้มานะคะ ของกินก็เยอะมาก ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Nui Gril Channel ด้วยนะ